กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย มีเรื่องปรึกษาหารือความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนจังหวัดมหาสารคาม2เรื่องด้วยกันนะครับ 1. ปัญหาถนนทางหลวง 2367 สายมหาสารคามบ้านม่วงนะครับแล้วก็ทางหลวง 2380 สายหนองปิงแกดำนะครับมี ไหลทางคับแคบนะครับแล้วก็มีสภาพทรุดโทรมแล้วก็เป็นอันตรายแก่พี่น้องประชาชนนะครับที่ภาพที่ผมไปวัดมาได้ประมาณ1เมตรนะครับซึ่ง หลังจากที่ พี่น้องประชาชนเกิดมีความเดือดร้อนและมีอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับก็นำเรียน ท่านประธานว่าถนนเส้นนี้สร้าง ตั้งแต่ 2536 นะครับแล้วก็ทรุดโทรมเป็นถนนสายหลักในการขนส่งสินค้าเกษตรกรรมนะครับสู่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับสู่สถานที่ท่องเที่ยวจึงขอให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมแก้ไขปัญหาปรับปรุงผิวจราจรพร้อมขยายไหลทางนะครับซึ่งน่าจะเป็นสัก 2.5 เมตรจะเป็นสิ่งที่ดีครับจะเป็นความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนในการสัญจรนะครับ ปัญหาที่2ครับปัญหาทางหลวงท้องถิ่นมีสภาพทรุดโทรมนะครับ ผมได้รับการร้องเรียน จาก2จุดนะครับก็คือ ถนนทางหลวงท้องถิ่นของอบต.มิตรภาพแกดำนะครับซึ่งนี้ได้ไปถ่ายนะครับเห็นนะครับว่ามันทรุดโทรมขนาดไหนนะครับเป็นถนนท้องถิ่นสายทางแยกวัดป่าแดงกับวัดบ้านยางนะครับตำบลมิตรภาพแกดำครับท่านนายกทองอินมาตรานะครับนายกเทศมนตรีตำบลเทศบาลตำบลแกดำตำบลมิตรภาพแกดำนะครับได้ร้องเรียนนะครับว่าเนื่องจากมีความทรุดโทรมแล้วก็เป็นอันตรายพี่น้องประชาชนนะครับ เส้นที่2นะครับถนนทางหลวงท้องถิ่นสายหนองเจริญหนองเสงนะครับอันนี้ตำบลแวงนางนะครับท่านนายกสุรฤทธิ์รักษาชาตินะครับนายกเทศมนตรีตำบลแวงนางนะครับได้ มาหาผมนะครับเพื่อจะนำความเดือดร้อนมาเสนอนะครับซึ่งเป็นแอ่งกระทะแล้วก็มีน้ำท่วมขังประจำนะครับก็ขอให้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับได้สนับสนุนงบประมาณ งบอุดหนุนเฉพาะกิจในการดำเนินการต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ